นะคะ ครบ 6 ท่านนะคะลำดับต่อไปค่ะเป็นพิธีพราหมณ์นะคะบายศรีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการตามประเพณีอีสานค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากหมอสูตรขวัญนะคะอาจารย์แทนธรรมวงศ์สุขโขนักวิชาการวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดำเนินการตามพิธีค่ะ
ครับ สุภมังคเลิศลำดิธิเดชลือซ่า หน้าโตสุดยอดย่านไตแก้วสวัสดีนอม ในข้องพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระวังเสียน ได้ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระสงฆ์ขอบูชาคุณครูบาอาจารย์ไว้เหนือเสียงกล่าว ได้ เรียนท่านอุดมศักดิ์เพชรผาท่านศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญท่าน บุคลากรเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยท่านอดำเกิงวรตะเกิงกุลท่านรองศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญผู้เกษียณอายุราชการ กล่าวกระผมหมอสุขวัญแทนธรรมวงศ์สุขโข ผู้เป็นศิษย์สืบทอดสรรพวิชาหมอสู่ขวัญจากพระเดชพระคุณพระพิพัฒน์วชิราคม หลวงพ่อเจริญฐานยุตโตบรมครูแห่งโลกอุดรบุรพา เจ้าคณะอำเภอหนองบัวซอธรรมยุทธจังหวัดอุดรธานี จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับท่านดำเกิงวรทเกิงกุลผู้เกษียณอายุราชการ พร้อมด้วยเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญในครั้งนี้ตามลำดับครับ เรียนเชิญท่านศึกษาธิการอำนาจเจริญนะครับได้จุดเทียนยอดบายศรีครับผม ได้ขอโอกาสได้ประกอบพิธีกระทำราบาสี ขออนุญาตได้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งจากนี้ในการปฏิบัติตามฮีตตามข้องของชาวอีสานเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับท่านรองดำเกิงวรทเกิงกุลผู้เป็นเกษียณอายุราชการผู้เป็นพี่ๆของน้องๆบุคลากรเจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญในการละครั้งนี้ อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาขอเชิญได้เสด็จลงมายังมณฑลพิธีในการกระทำราบาสีสู่ขวัญในการรับบัดนี้ขอข้าเทิน สาธุสาธุเด้อข้าขอยอมือไหวถวยทูลถวยเทพผู้มีฤทธิ์เดชกาผลาล้นเจ้าลื่นลาย ขอเชิญเยอะขอเชิญเยอะเชิญเจ้ายั่วละญาติใหญ่เข้ามาสู่พิธีกรรม ฝูงข้าทำมงคลแต่งกุศลดอกดีด้วย เชิญมาอวยอมเอื้อนคาถาดอกไผ่แพ้ให้แก่ฝูงข้าน้อยค่อยได้ว่าซื่นสมป่านมก่อนแล้วกราบก้มเชิญเทพเทวดา ว่าสักเกกาเมท่านผู้เนากามา อยู่สวรรค์สหกสัน จากรูเปถ้วยเทวันผู้เนาห้องถึงสวรรค์สันใหญ่รูปประภพไทย ให้ไว้เฝ้าให้ข่าวสารกิริสีครัตตเตขอเชิญเทพทุกท่านผู้เนายอดขุนเขา จันทลิขีวิมานีท่านที่เนากลางหาวเอาหน้าพาเวหากวง เทพทั้งปวงผู้เนาสันวิมานแม้นแดนสง่าถึงวิมานยานฟ้าหน้าผากวงควงสถาน ที่เปเทพทุกท่านที่เนาอยู่บนก่อทั้งสมุทรทะเลหลวงกวงนาทีท่านน้ำรัตเตตามหุ่นห้องดินแดนแก่นประเทศจะคามีอยู่ในเขตหมู่บ้านสถานเท่าว่าทั่วไป ตรุวนาคหะนีเนาในบ้านและป่าไม้ในป่าดงนาเคหะวัตุมหิเขตเต ตามเคหาเฮือนซานทินสถานเนายัง ภูมิมาจยันตูอยู่ให้นาสากลางภูมิสถานด่านดอนคุมเทวา ชลทะละวิสเม อยู่ตามลุ่มแม่น้ำตามพื้นว่าแผ่นดิน ทินที่ไกลที่ไกลในเขตที่ภูมิสถานยักษ์คันทัพปนาคาถึงยักษาคนทัน นาคเนาคันในนามอยู่บนบกบนพื้นน้ำที่สูงลูกตำน้ำลูกขาป่าไม้ ไก่ไก่ว่าเขตคัน โสรสาผู้อยู่สันเท่าทานมหาพรหม ผู้อุดมเดชา ฤทธิล้นคันลือล้น โฮมทั้งสากลกวงจักรวาลสถานที่ทุกทุกรัฐปัทภีสัมมาทิฏฐิเทพเจ้า มาหุ้มเขาว่าใส่การ ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาธโวเม สุนันตุณโอกาสบัดนี้นั้นขอเชิญท่านเป็นสักขี สาดับธรรมพระมุนีประเสริฐดีขั้นดวงกาแผ่เดชาปกป้องของภัยไกลนิราชให้แก่ญาติพี่น้องของข้าผู้สู่คน ให้ได้ลุล่วงพ้นเคราะห์ใหญ่ภัยพิบัติพุ่นแน่เด้อข้าจัดมวลโลคายาสุมีขันมาไก่ ละขอจงบันดาลให้สุขสำบายให้ทุกโศกประสบโชคราบรื่นรวยล้นว่าลื่นไหล ละขอให้สำลิดได้สรรพสิ่งสลิงคานบริวารได้อาศัยได้เพิ่งผ้าพาลายุ ให้เชิดชูนำคำนำพาพุทธศาสตร์ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าขออำนาจคุณพระธรรมเจ้าขออำนาจคุณพระสังฆเจ้าและขออำนาจเทพพยุดาเทวาเจ้า มาหุ้มเขา แม่นซอยสู่มาหุ้มเขา สู่พิธีวเดละนอ โอ นี่นอม ปริตวานเมตังสเมตาภะคัน ตา อาวิจิตจิตาบริตังภะนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมา นี ทีเประเทจะคาเมตรวนะคหะเนเกหะวัตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะกันทัพพนาคาหาติทันตาสันติเกยังมุนิระวะจะนังสาทวุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาลูอยัมภทันตาธัมมัสสวน กาลูอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาลูอยัมภทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวังชัยมังคละชัยมหามงคลคุณแปลงดีเลือดแล้วหาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งเท่าพระยาเสนาและอมาตย์ทางนักปราชญ์และปูโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือล่างมา โฮมนางอยู่ สอนล้อนบุญสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดภาคไปไกลมา โฮมใจสมซื่นย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างธุระอ้างแผ่ความดีร่วมกันมากะทำราบาสีเพื่อให้เป็นมังคลเดียนพิเศษปารภเหตุแห่งบุญสมภารรับราชการมาหอดแล้วครบถ้วนบริบูรณ์60 ปีถ้วนที่60 ปีสีริเรศบุญญาพิเศษงามของโมลี60 ปีสีสะอาดได้ทำงานเพื่อชาติจนเกษียณด้วยความเพียรสร้างก็เป็นยอดหอความดีบารมี60 ปีสีโอภาสขอประกาศแผ่ความดี60 ปีสีเบิกฟ้างามสง่าราศีสร้างความดีสีไหลหลากเหลือหลายมากแม่นขานา ท่านดำเกิงวรทะเกิงกุลรองศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญได้เกษียณจากขอฝากส่งดวงใจเกษียณไปให้วิเศษสุริเยศส่องสดใส ขอบุญญาจงผ่องแผ้วใสดังแก้วสมพร งามอ่อนซ้อนมาท่าขอพลาทรงย่อให้ลูกหลานได้สมดัง ปณิธานบุญบันดาลประสบโชคหายถูกโศกเว้นภัยกำใส่เลยเปิดแผ่วขอคุณพระรัตนไตรแก้วทั้งสาม จงนำตามปกเก่าเกตธรรมดวงวิเศษน้อมนำพานำพลาห่อห่มให้ท่านดำเกิงที่เกษียณอายุราชการในเทือนี้มีตั้งแต่ความสุขเกษมวัฒนสถาพรบวรวันทั่วทุกตนทุกเมื่อทุกวันทุกยามตราจิรัติติการสืบต่อไปก็กูเทือนมาบัดนี้มีท่านอุดมศักดิ์เพชรพา ท่านศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญมาห่วมบายศรี มีความปรีดีสีส้มซื่นจิตล้นลื่นใสดี จึงได้จัดประกอบพิธีบายศรีสมโภช ทุกฝ่ายมีแต่ความปราโมทย์ชื่นสมปรีดา จึงได้พากันค้นไขว่หาสรรพอาหารหลายหลาก หาได้มากประมวลมา แต่งใส่ผ้าฝาไว้เทิงเสื่อตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า ก็จึงได้ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาด มานั่งสาดเอิ้นเชิญขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ยนะ ได้ยินวอนวอนเอิ้นไว้ไว้เฝ้าด่วนมาเด้อ ได้ยินวอนมอนเสียงให้กล่าววอนวันเอิ้น ให้เจ้าเดินมาพี้เฮือนซานบ้านอยู่เดนอมื้อนี้ ข้าจึงได้ฮ้องเฮียกเอิ้นขวัญเจ้าไปอยู่ไส หรือเจ้าอยู่ทั้งใต้พื้นแผ่นปัฐพี ขอให้ธรณีนางได้บอกมาจาเว้า ให้เจ้าขึ้นมาเว้า ให้เจ้าขึ้นมาว่า ขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าบนเบื้องฝ่ายสวรรค์ ให้เจ้าฟ้าวด่วนดันตัดฟ้าวาโยมาเด้อ ให้เจ้าเร็วพลันลงด่วนถึงสถานที่ หรือมีชลธีน้ำลำธารให้ไหลผ่านขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าอย่าสู่ยานลอยข้ามตาฝั่งชน หกก็ให้มนต์ป่าใหญ่พงหนามาเด้อ มีภูผาเขาสูงมืดมุงขวางกั้น ให้เจ้าหยับหินก้อนได้ยินวอนวอนเอิ้น ให้เจ้าด่วนมาเด้อ แดดออกให้เจ้าซนฮ่มบก ฝนตกให้เจ้าซนฮ่มหว้า ฝนตกเซาเจ้าจั่งย่างมาเด้อ เดินตามทาง เดียงดัง เดียงดังมาบ้านเจ้าหมู่เฮา อย่าไปมัวเมาซื่อมาเด้อ มันสิค่ำ ตาเว็นลงต่ำต่ำ ตาเว็นค่ำค่อยค่อย ขวัญเจ้านี้ หายเต้ามา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย นะเชิญเอาขวัญอ่อนลาทาลากาหน่อยอ่อนอ่อน เชิญเอาขวัญทอนเท้าให้ไว้เฝ้าอย่าอยู่นั้นอย่าอยู่นั้น เชิญเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดงเชิญเอาขวัญนั่งเพ่งให้ด่วนมายาสา เชิญเอาทั้งขวัญนาขวัญตาคิ้วกองกอง ขวัญเจ้านี่กะละแม่นภาคป่านก้อยนานแล้ว หายเต้ามา ว่ามาเดือขวัญเอ ขวัญเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก่นให้สดสีพุ่นแน่เด้อวันนะผิวให้สดใสพองละไมละมุนเนื้อ เจ้าผู้เฮือสำเภาแก้วสีน้ำแนวได้เบิดส่วนพาลาบุญหนุนยิ่งล้วนละเที่ยวส่วนบ่อนายหนี นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมาหาชัยพุ่นแน่เด้อคิดแนวใดให้สมหวังดังมโนหมายแม่น บุญน้ำแหนแน่นน้ำหอยอันน้ำหอยสุบาทยางหวังสิคิดนั่นก็สร้างขายทางว่าป้องแปวละขอให้เป็นดังแก้วลำคาผู้คุณเมืองขอให้เฮืองโมลีซองคดีใส่แจ้ง บุญน้ำแหนแน่นน้ำหอยอันน้ำหอยสุบาทยางเด้อควันเด้อว่า มา เด้อ ควันเอ้ย นา ว่าแล้วมือกาจึงได้บายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคุณ บุญคุณดีงามดูอาจผูกแผ่นลาดเอาขวัญว่ามายื้อขั้นว่าผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญท่านร้องดำเกิงวระตะเกิงกุลนีนั้นมายื้อขั้นว่าผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญท่านอุดมศักดิ์เพชรผาบุคลากรเจ้าหน้าที่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญนีดันอยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก่อกูเทินมาแล้วตั้งเหตุตั้งแต่ในกาลนี้นี่เมื่อนาขวัญพวกเจ้าอย่าได้ถอยซาเสียสี ให้เจ้ามีอายุวันนัง มีสุขขังพลังขอ ให้ตั้งเที่ยงมัน ดอมทาน จงเจริญด้วยดอมทานจงเจริญว่ามาเด้ อขวัญเอ้ย นะ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะปฏิกตยานุภาเวนะชีวสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตทุนนิมิตตาอวมังคลังวินาสันตุอายุวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสถีพลังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุชีวสิทธิพนตุเตยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสักุณสัทโทปะปะกโหตุสุนกาตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต อันนี้อาจจะเป็นการผูกแขนนะครับ ท่านผอ.ผูกให้เพิ่นก่อนก็ได้ครับผม ครับผม เอาแม่ครับ กล้วยดึงมา กล้วย
ผอ.อัศราวุธ
มาแล้วครับอยู่ข้างนอกครับ
ค่ะค่ะ
บอกอาจารย์มาก่อนไม่ วันนี้ให้วันนี้ดีกว่าเก่า เด้อ ครับ เจ้าเข้ามาเจ้าเจ้าคุณงามความดีปกปักหนาเจ้าเราเทว่าให้ปกปักรักษาท่านรองดำเกิงให้มีอายุราชการให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งใดประการใดที่จะทำประกอบด้วยธรรมขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จแล่นไปข้างหน้าให้มีผู้ซอยเฮือไปทางเหนือให้มีผู้ซอยหาบเฮือบ่ลงอาบน้ำสีหลังหลังสวยอวยทั้งขวาและซ้ายสบายมากทุกยามจัตตาโรวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ถ่ายรูปบ่
หลังจากนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ผูกแขนให้ท่านรองดำเกิง วรเถกิงกุลผู้เป็นเกษียณอายุราชการ ครับผม เอาเรียนเชิญเด้อครับพี่น้องเฮาบัตรท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณท่านอุดมศักดิ์เพชรผาท่านศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ให้เกียรติในพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย ขอให้ทุกท่านได้ มาผูกแขนนะครับอำนวยอวยพรพรอันดีพรอันประเสริฐ ให้เกิดขึ้นให้เกิดมีแก่ท่านรองผู้บรรเกษียณอายุราชการนะครับ
คืออีหลีค่ะหนูก็ว่าแม่นหนูก็ว่าหลายเทื่อละ
มาเด้อ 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 มา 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 แขนเลยท่านรอง มาเด้อ มาผูกแขนเด้อ แขน